กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจับมือ ซีพี-เมจิ ร่วมอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาวงจันแดงจังหวัดลพบุรี วันที่ 11 พฤษภาคม 2565 นายรัชดาสุริยกุล
แดงนะคะ
ณ อยุธยา อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ค่ะก็
ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาวงจันแดงจังหวัดลพบุรีระหว่างกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกับบริษัท ซีพี-เมจิ จำกัดโดยมีนางสาวสลินรัตน์พงพานิชกรรมการผู้จัดการบริษัท
ค่ะก็
ซีพี-เมจิ จำกัดร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารร่วมเป็นสักขีพยานณห้องแถลงข่าวชั้น 2 อาคารสืบนคเสถียรกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
แดงนะคะนี้เราจะทำการเปิดป่า
การลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในครั้งนี้เป็นการสนองพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อฟื้นฟูสภาพป่าเสื่อมโทรมในพื้นที่ป่าอนุรักษ์เสริมสร้างระบบนิเวศให้เกิดความสมดุลเป็นส่วนหนึ่งในการลดปัญหาภาวะโลกร้อนสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และสร้างแนวร่วมในการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติให้แก่ราษฎรในท้องถิ่นใกล้เคียงพื้นที่ปลูกป่าภาคเอกชนและภาคราชการในรูปแบบประชารัฐ รวมถึงการสนับสนุนสวัสดิการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า ทั้งนี้บันทึกข้อตกลงความร่วมมืออยู่ภายใต้โครงการ ซีพี-เมจิ รักป่ารักน้ำรักแผ่นดิน ประจำปี 2565 ซึ่งจะดำเนินการร่วมกันปลูกต้นไม้ 16,000 ต้นบนพื้นที่ 80 ไร่ในตำบลหัวลำ อำเภอท่าหลวง จังหวัดลพบุรี จัดทำแนวกันไฟและสนับสนุนอุปกรณ์ดับไฟป่า สร้างเครือข่ายชุมชน พร้อมทั้งสนับสนุนกองทุนสวัสดิการแก่เจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ป่ากรมอุทยานแห่งชาติ ซึ่งเป็นการขยายผลต่อเนื่องจาก MOU ในปี 2564 ที่มีการเพิ่มพื้นที่สีเขียวในพื้นที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่น เขตห้ามล่าสัตว์ป่าแก่งคอยจังหวัดลพบุรีและสระบุรีรวม 70 ไร่ โดยมีแผนระยะยาวเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้ครบจำนวน 1,000 ไร่ในปี 2573 ทีมข่าว DNP News กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชรายงาน